ลองนึกภาพตามกันดูนะคะข้าวสวยร้อนๆเลยควันขึ้น แล้วเราก็ตักกับข้าวราดลงไป แต่มันยังไม่พอค่ะ อดใจไม่ไหว ต้องเหยาะน้ำปลาลงไปอีกนิดนึง
ครับ กลิ่นหอมๆมาเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่คุ้นเคยมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่พอได้ไปเจอข้อมูลชุดที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ภาพธรรมดาธรรมดานี่มันดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะมันอาจจะกำลังสร้างผลกระทบที่ เอ่อลึกกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะมาก
ครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องโซเดียม หรือก็คือความเค็มนี่แหละค่ะ แต่เราจะมองในมุมใหม่เลยนะ เป็นข้อมูลอัปเดตจากงานวิจัยล่าสุดสุดช่วงปี สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ
คือมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องไตบวม ความดันสูงที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆอีกต่อไปแล้ว
อืม
แต่มันกำลังก่อสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นวิกฤตเงียบ ที่ลามไปถึงเซลล์สมองเราโดยตรงเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญของการคุยกันวันนี้คือการชวนเปลี่ยนมุมมอง จากที่เราเคยกังวลกันแค่เรื่องเอ่อรสชาติหรือผลกระทบทางกายที่เห็นง่าย
อย่างขาบวม ความดันขึ้น
ๆ ใช่ครับ ไปสู่การทำความเข้าใจต้นตอที่มันลึกกว่านั้น ก็คือเรื่องการอักเสบระดับเซลล์ ซึ่งเป็นกลไกพื้นฐานเลยที่โซเดียมเข้าไปทำร้ายร่างกายเราแบบเงียบๆ และที่น่ากังวลที่สุดคือ ความเสียหายบางอย่างมันอาจจะถาวรครับ
โอเคค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ข้อมูลแรกที่ทำให้อึ้งไปเลยตอนที่เจอคือความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างการกินเค็มจัดกับการอักเสบในสมอง คือเราเคยได้ยินว่าเค็มไม่ดีกับหลอดเลือด แต่นี่มันข้ามไปถึงขั้นทำให้สมองอักเสบได้เลยเหรอคะ
ครับผม
มันมันทำงานยังไงกันแน่คะ ช่วยอธิบายกลไกตรงนี้ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เรื่องนี้ค่อนข้างใหม่และน่าทึ่งมากจริง ๆ มีงานวิจัยชิ้นสำคัญเลยจาก McGill University ที่เพิ่งตีพิมพ์เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เขาค้นพบกลไกนี้เลยครับ พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเรากินเกลือหรือโซเดียมเข้าไปในปริมาณที่สูงมากๆ
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่แค่ในกระแสเลือดนะ แต่มันซึมผ่านแนวกั้นระหว่างเลือดกับสมองเข้าไปได้ พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งในสมอง
ในสมองเลยเหรอคะ
คือตัวการที่ส่งสัญญาณไปทั่วร่างกายเลย สั่งให้หลอดเลือดหดตัว แล้วก็ทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โห แปลว่าสมองเรากำลังสั่งให้ตัวเองมีความดันสูงขึ้นเอง เพียงเพราะโซเดียมเข้าไปกระตุ้นเหรอคะ ไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณเลือดในหลอดเลือดเยอะอย่างที่เราเคยเข้าใจกันแล้ว
ถูกต้องครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันช่วยอธิบายเคสที่ทางการแพทย์เจอกันบ่อยๆ ที่เรียกว่าความดันโลหิตสูงชนิดควบคุมได้ยาก
อ๋อ
คือคนไข้บางรายกินยาลดความดันยาขยายหลอดเลือดเท่าไหร่ ความดันก็ไม่ลงอย่างที่ควรจะเป็น งานวิจัยนี้ก็เลยชี้ว่าอาจเป็นเพราะต้นตอของปัญหาในเคสเหล่านี้ มันไม่ได้มาจากหลอดเลือด
แต่มาจาก
แต่มาจากคำสั่งของสมองโดยตรงเลยครับ การแก้ที่ปลายเหตุอย่างการขยายหลอดเลือดอย่างเดียวก็เลยอาจจะไม่พอ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราพยายามถูพื้นทั้งๆที่ก๊อกน้ำในสมองมันยังเปิดอยู่
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย
แล้วถ้าจะให้เห็นภาพความซับซ้อนของปัญหานะคะ อยากจะย้อนกลับไปที่กลไกพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันก่อน คือเรื่องน้ำคั่งในระบบเลือด ที่ว่าโซเดียมมันดึงน้ำเข้าหลอดเลือดทำให้ปริมาณเลือดสูงขึ้น
ครับ
หัวใจก็เลยต้องทำงานหนักขึ้น พอมีเรื่องคำสั่งจากสมองเข้ามาอีก มันก็กลายเป็นว่าร่างกายโดนโจมตีสองทางพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นวงจรที่เลวร้ายมาก ๆ คือทางหนึ่งก็เป็นภาระทางกายภาพ ปริมาณเลือดที่เยอะขึ้น ก็อัดแรงดันใส่ผนังหลอดเลือดอยู่แล้ว ในอีกทางหนึ่ง สมองก็กำลังถูกกระตุ้นทางเคมี ให้หลั่งสารที่ยิ่งทำให้ความดันสูงขึ้นไปอีก
โอ้โห
มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผลกระทบของโซเดียม ถึงได้รุนแรงและซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมาครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงผลกระทบต่อสมอง ซึ่งมันก็น่ากลัวแล้วนะคะ แต่คิดว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวมากกว่า คือผลกระทบที่มันเห็นได้ชัดๆ กับอวัยวะที่ต้องรับภาระโดยตรง นั่นก็คือไตใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วความเสียหายที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็หายไป หรือว่ามันทิ้งร่องรอยอะไรไว้ในระยะยาวบ้างคะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และคำตอบก็น่ากังวลทีเดียว คือไตของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องกรองน้ำประสิทธิภาพสูง ที่มีหน่วยกรองเล็กๆ นับล้านหน่วยเลย
ค่ะ
พอเรากินเค็มจัดอย่างต่อเนื่อง ไตก็ต้องทำงานหนักขึ้นมหาศาล เพื่อขับโซเดียมส่วนเกินทิ้งไปกับปัสสาวะ การทำงานหนักเกินขีดจำกัดนี้แหละครับ ที่ทำให้หน่วยกรองพวกนั้นเริ่มพังและเสื่อมสภาพ สัญญาณแรกสุดที่เราจะตรวจเจอได้ทางการแพทย์ก็คือภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะ
อ๋อ
ซึ่งมันบอกเราว่าตัวกรองมันเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว
แล้วคำว่าพังนี่คือมันซ่อมแซมตัวเองไม่ได้เลยเหรอคะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ งานวิจัยใหม่ๆ ยืนยันตรงกันเลยว่า ความเสื่อมของไตที่เกิดขึ้นไปแล้ว มันมีลักษณะคงอยู่ตลอดไปครับ
ตลอดไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แม้ว่าหลังจากนั้นเราจะรู้ตัวกลับมาคุมอาหารลดเค็มอย่างจริงจัง ค่าไตอาจจะดีขึ้นบ้าง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหน่วยกรอง มันไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
โห
มันเหมือนการเกิดแผลเป็นขึ้นในเนื้อไต ซึ่งจะลดประสิทธิภาพการทำงานของไตไปตลอดชีวิต ในทางการแพทย์เราจะเห็นเลยว่าค่าการทำงานของไต หรือ อี จี เอฟ อาร์ ของคนไข้กลุ่มนี้ มันไม่เคยกลับไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเลย
ฟังดูเหมือนเรากำลังใช้โควต้าการทำงานของไตล่วงหน้าไปเรื่อยๆ ทุกวันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วนอกเหนือจากไตมีอวัยวะอื่นอีกไหมคะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแบบนี้
มีครับ และเป็นเรื่องที่คนมักจะมองข้ามไป คือมะเร็งกระเพาะอาหาร
จริงเหรอคะ
ครับกลไกของมันค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย คือโซเดียมในปริมาณสูงๆเนี่ย มันมีฤทธิ์กัดกร่อนและทำลายเยื่อบุผนังกระเพาะอาหารโดยตรง ลองนึกภาพการเอาน้ำเกลือเข้มข้น ราดลงบนแผลสดทุกวันวัน
ค่ะ นึกภาพออกเลย
เมื่อเยื่อบุผนังกระเพาะอาหารถูกทำลายซ้ำๆ มันก็จะเกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งภาวะการอักเสบเรื้อรังนี่แหละครับ ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับต้นๆของการที่เซลล์จะเกิดการกลายพันธุ์ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด
โห จากแค่รสเค็มที่เราชอบ มันลามไปได้ถึงสมอง ไตแล้วก็มะเร็งเลย ทีนี้อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมปัญหานี้มันถึงดูรุนแรงขึ้นมากในยุคปัจจุบัน ทั้งๆที่คนเราก็กินเค็มกันมานานแล้ว
อืม
คำตอบที่เจอในข้อมูลแล้วน่าตกใจมากก็คือ อาหารแปรรูปหรือ ultra processed foods ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มาแค่เค็มอย่างเดียว แต่มันมาเป็นแพ็คคู่ หวานบวกเค็ม
ครับผม
พอไปดูตัวเลขสถิติของคนไทยแล้วตกใจเลยนะคะ คือเขาบอกว่าโดยเฉลี่ย ทุกวันนี้คนไทยบริโภคโซเดียมสูงถึง สามพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อวัน
โห สูงมาก
นี่มันเกือบ สอง เท่าของที่องค์การอนามัยโลกแนะนำว่าไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมเลยนะคะ
เกือบสองเท่าเลย
ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินของคนไทยในภาพรวมบ้างคะ
ตัวเลข สามพันหกร้อย มิลลิกรัมนี่สูงมากจริง ๆ ครับ มันสะท้อนภาพที่ชัดเจนเลยว่า แหล่งโซเดียมหลักที่เราได้รับไม่ได้มาจากการเติมน้ำปลาหรือเกลือที่โต๊ะอาหารอีกต่อไป
อ๋อ
แต่มาจากโซเดียมแฝงที่ซ่อนอยู่ในอาหารสำเร็จรูป และอาหารแปรรูปต่างๆ ซึ่งนี่คือกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมอาหารครับ
ยังไงคะ
ในอาหารพวกนี้น้ำตาลมักจะถูกเติมเข้าไปเพื่อรสชาติที่อร่อยถูกปากทำให้เรากินได้เยอะขึ้น ส่วนโซเดียมไม่ได้ถูกเติมเพื่อความเค็มอย่างเดียวนะครับ แต่มีหน้าที่สำคัญคือเป็นสารกันบูด
อ่า ค่ะ
เพื่อยืดอายุสินค้า และเป็นสารชูรสที่ไปกระตุ้นการรับรสทำให้รสชาติโดยรวมมันเข้มข้นขึ้น กลมกล่อมขึ้น
เหมือนกับว่าโซเดียมถูกใช้เพื่อปกปิดหรือเสริมรสชาติอื่น ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ ผลลัพธ์คือผู้บริโภคได้รับสิ่งที่เรียกว่า พิษคู่หรือ dual poison โดยไม่รู้ตัว คือร่างกายถูกโจมตีจากทั้งน้ำตาลและโซเดียมในปริมาณสูงพร้อมๆ กันในอาหารมื้อเดียว
ในมื้อเดียวเลย
ครับ ซึ่งมันสร้างภาระให้ร่างกายหนักกว่าการกินของหวานจัดอย่างเดียว หรือเค็มจัดอย่างเดียวมาก ๆ นี่จึงเป็นคำถามที่สำคัญกลับไปที่เรื่องความตระหนักรู้ของผู้บริโภค ว่าเราเคยพลิกดูฉลากโภชนาการกันบ้างไหม หรือเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่าว่า ในอาหารที่เรากินทุกวันมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ประเด็นเรื่องพิษคู่นี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เห็นว่าถ้าเราเป็นห่วงสุขภาพของคนในยุคนี้ การบอกให้ลดเค็มอย่างเดียวคงไม่พอแล้ว
ไม่พอแล้วครับ
แล้วถ้าหากสถานการณ์ในผู้ใหญ่มันน่ากังวลขนาดนี้ แล้วในกลุ่มที่เปราะบางที่สุดอย่างเด็กล่ะคะ มันจะส่งผลกระทบที่แตกต่างหรือรุนแรงกว่ากันแค่ไหน
ในเด็กนี่คือวิกฤตที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกาย แต่เป็นการสร้างพฤติกรรมระยะยาว มีแนวคิดหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก เรียกว่า เพดานรสชาติ หรือ taste threshold
เพดานรสชาติ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าเด็กที่คุ้นเคยกับการกินขนมกรุบกรอบที่มีโซเดียมสูงๆ หรือดื่มน้ำหวานที่มีน้ำตาลเข้มข้นเข้มข้นตั้งแต่ยังเล็ก
ค่ะ
สมองของเขาจะค่อยๆ ปรับตัว แล้วก็สร้างเพดานความพึงพอใจต่อรสชาติที่สูงขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆ คือ พอโตขึ้นเขาจะต้องกินอาหารที่รสจัดขึ้น เค็มขึ้น หวานขึ้น ถึงจะรู้สึกว่าอร่อยเท่ากับที่เคยกินตอนเด็ก
อ๋อ อ
รสชาติจืดๆหรือรสธรรมชาติจะกลายเป็นรสชาติที่น่าเบื่อและไม่อร่อยสำหรับเขาทันที
นึกถึงตอนเด็กๆเลยค่ะ จำได้ว่าเคยติดขนมซองยี่ห้อหนึ่งมาก ต้องกินทุกวัน พอโตมาแล้วกลับไปลองกินอีกที รู้สึกว่ามันเค็มจนกินไม่ได้เลย แสดงว่าลิ้นเรามันเปลี่ยนไปจริงๆ
ใช่เลยครับ
แล้วในทางการแพทย์มีข้อมูลตัวเลขที่ยืนยันเรื่องนี้บ้างไหมคะ ว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพเด็กจริง
มีครับ และเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก ข้อมูลล่าสุดจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ ในปี สองพันยี่สิบห้า ระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่า ตอนนี้เด็ก หนึ่ง ใน สิบ คน และวัยรุ่น หนึ่ง ใน แปด คน เริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูงแล้ว
ๆ ในเด็กเหรอคะ
ในเด็กครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์เลยนะครับ และเมื่อวิเคราะห์ลงไปก็พบว่ามันสัมพันธ์โดยตรงกับการบริโภคโซเดียมแฝงที่อยู่ในอาหารฟาสต์ฟู้ด พิซซ่า ไส้กรอก และน้ำหวานที่เด็กๆกินกันเป็นประจำทุกวัน
นี่คือเรากำลังพูดถึงโรคความดันสูงในเด็กอายุไม่ถึง สิบแปด เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ และที่ซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีกก็คือปัจจัยแวดล้อมอย่างโฆษณาออนไลน์
ค่ะ
งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการตลาดในยุคดิจิทัล มุ่งเป้ามาที่เด็กและวัยรุ่นโดยตรง ผ่านเกม ผ่านโซเชียลมีเดีย เพื่อกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมการกินจุบจิบตลอดทั้งวัน ซึ่งอาหารที่โฆษณาส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นอาหารที่มีทั้งโซเดียมและน้ำตาลสูงๆทั้งนั้น
อืม
มันคือการสร้างนิสัยการกินที่ผิดๆและปรับเพดานรสชาติของพวกเขาให้สูงขึ้นตั้งแต่ยังเด็กครับ
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสรุปให้เห็นภาพชัดๆ กันดีไหมคะ ว่าพิษคู่เค็มกับหวาน มันกำลังทำอะไรกับร่างกายของเด็กๆบ้าง อย่างฝั่งโซเดียมหรือความเค็ม ผลกระทบหลักๆก็คือ
หลักๆ เลยคือทำให้ไตทำงานหนักเกินวัย เสี่ยงต่อโรคไตเรื้อรังเร็วขึ้นมาก และอีกเรื่องที่คนไม่ค่อยรู้คือ โซเดียมที่สูงเกินไปจะไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมของร่างกาย
อ๋อ
ทำให้กระดูกของเด็กไม่แข็งแรงเท่าที่ควร และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนเร็วขึ้นในอนาคตครับ
ส่วนฝั่งของน้ำตาลหรือความหวาน อันนี้หลายคนคงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่า มันเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ สอง ตั้งแต่อายุยังน้อย
ครับ
แต่ดูเหมือนมันจะมีผลต่อสมองโดยตรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ น้ำตาลในปริมาณสูง มีผลต่อการทำงานของสารสื่อประสาทในสมองโดยตรง ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะสมาธิสั้น หรือที่เราเรียกว่า hyperactivity ได้ทำให้เด็กไม่สามารถจดจ่อกับอะไรนาน ๆ ได้
อืม
ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเป็นการทำลายสุขภาพในระยะยาวอย่างเป็นระบบเลยครับ ทั้งระบบหลอดเลือด กระดูก และระบบประสาท ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของพวกเขาไปตลอดชีวิตเลย
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร จากที่เราคุยกันมายาวเลยนะคะ เราจะเห็นภาพชัดขึ้นมากว่า โซเดียมมันไม่ใช่แค่เรื่องความดันหรือโรคไตที่คนสูงวัยต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว
ครับ
แต่มันคือตัวการที่ลามไปถึงการอักเสบในสมอง สร้างความเสียหายแบบถาวรให้ไต และที่สำคัญมันทำงานร่วมกับน้ำตาลในฐานะพิษคู่ในอาหารยุคใหม่ ที่กำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพของเด็กรุ่นใหม่
ถูกต้องครับ และถ้าจะให้สรุปในเชิงการแพทย์ที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ สิ่งที่แพทย์และนักวิทยาศาสตร์กังวลมากที่สุดในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่รสชาติหรือตัวเลขบนเครื่องวัดความดัน แต่คือการอักเสบระดับเซลล์ที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆทั่วร่างกาย
แต่
แต่ท่ามกลางข่าวที่น่ากังวลนี้ มันก็ยังมีข่าวดีและทางออกอยู่ครับ มีงานวิจัยที่ชี้ชัดว่า แค่เราพยายามลดการบริโภคอาหารหวานจัดและเค็มจัดลงเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากที่เรากินอยู่ทุกวันนี้
แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ไม่ต้องถึงกับหักดิบนะครับ แค่ลดลงประมาณ หนึ่ง ใน สาม มันสามารถช่วยลดโอกาสการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้มหาศาลเลยทีเดียว นี่คือข้อความที่ให้ทั้งความหวัง และชี้ให้เห็นทางออกที่ทำได้จริงครับ
เป็นทางออกที่ชัดเจนและดูทำได้จริงมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยความคิดที่มันผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยแหละค่ะ บางทีปัญหาที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราเลือกกินในวันนี้เพียงอย่างเดียว
อืม
แต่อาจจะอยู่ที่การรับรสของเราเองที่ถูกสภาพแวดล้อมทางอาหารรอบตัวเรา ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ตั้งค่ามาตรฐานใหม่ตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก แล้วก็อยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าหากค่ามาตรฐานของคำว่าอร่อยในใจของเรา มันถูกโปรแกรมไว้สูงเกินจริงตั้งแต่แรก เราจะเริ่มต้นปรับเทียบหรือ calibrate การรับรสของตัวเองใหม่ได้อย่างไร เพื่อให้ลิ้นและสมองของเราสามารถแยกแยะได้อีกครั้ง ระหว่างสิ่งที่แค่อร่อยลิ้น กับสิ่งที่ดีต่อร่างกายของเราจริง ๆ